วันนี้13ตุลาเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอนุญยเดชนในหลวงราชาการที่9กก็ให้ถือเอาการสวดมนต์ของเราในวันนี้ ระลึกถึงคุณของท่านถวายการจวดมนต์การเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศให้แก่พระองค์ท่านท่านเสด็จสู่สวรรคาคาลายัยเราชาวพุทธผู้เป็น รัศดรในประเทศของท่านก็ร่วมกันแสดงความไว้อาลัยและลึกถึงพระองค์ท่านพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ของราชยาวนานเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย พระองค์สร้างคุณูปการให้แก่ประเทศชาติไว้อย่างหาประมาณไม่ได้สิ่งที่พระองค์ทำทั้งหลายทั้งปวงนำความสุขมาให้แก่ราษฎรหรือว่าพวกเราทุกคนพระองค์เป็นที่รักของปวงชนชาวไทยบางครั้งเราก็ใช้คำเรียกท่านว่าพ่อหลวง พ่อหมายถึงเราให้ความเคารพท่านเปรียบดังเป็นบิดาเป็นพ่อของคนทั้งประเทศพระองค์ก็มีความรักประชาชนหรือราษดรของท่านพระองค์เป็นมหากษัตริย์ที่ใกล้ชิดกับรัษดรมาก เราจะเห็นภาพของพระองค์เนี่ยเสด็จไปในที่ในถิ่นธุรกันดารห่างไกลความเจริญทุกภาคของประเทศมีคนบอกว่าถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยโอกาสที่จะเจอในหลวงเนี่ยยากแต่คนที่อยู่ในป่าในเขาต่างจังหวัดเดิ่มีบุญได้เจอในหลวงง่ายกว่าเพราะพระองค์ส่วนใหญ่ก็จะ สเสด็จไปในถิ่นธุรกันดารห่างไกลความเจริญเพื่อนำความเจริญหรือนำสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเพราะปลูกได้ <c oughs> เช่นโครงการพระราชดำริพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆพื <c> ้น <oughs> <c oughs> ที่ที่ไม่สามารถทำกเกษตรได้พระองค์ก็ไปจัดการ ให้สามารถทําการ,กรเกษตรชาวบ้านก็สามารถที่จะเลี้ยงชีวิตอยู่ได้ด้วยความผาสุขเราจะจําภาพของท่านได้นี่ท่านจะอยู่กับราษดรเหมือนกับว่าท่านมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดราษฎรท่านมีความสุข ท่านมีความยินดีที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับรัศดรมีเรื่องน่าประทับใจเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่มีความสวยงามน่าประทับใจเป็นเรื่องของพระราชามิตรภาพระหว่างพระราชากับสามัญชน พระสหายแห่งสายบุรีพระสหายแห่งสายบุรีวาเดงปูเตะในครั้งหนึ่งพระองค์เสด็จไปจังหวัดนรานราธิวาสทางภาคใต้ไปที่อำเภอสายบุรีบ้านทุงนท่งเค็ดบ้านทุ่งเค็ด คลองคุ่งเคราะคลองทุ่งเพชรพระองค์ก็เสด็จพร้อมข้าราชบริภานทหารตำรวจเป็นคณะไปใช้รถยนต์โฟร์ e ิลขับเข้าไปในป่าเราอาจจะนึกภาพพระองค์เนี่ยจะใช้รถโฟร์ e ิลรถแลนด์โรเวอร์เก่าๆสีเขียวบางครั้งพระองค์ก็ขับเอง วันนั้นพระองค์ก็ใช้รถแลนด์โรเวอร์นี่แหละบิ่งไปเข้าไปในป่าจนถึงเวลาเย็นแล้วพระองค์ก็ยังไปต่อรถไปไม่ได้พระองค์ก็ไปต่อเดินไปถือแผนที่ถือกล้องเหมือนภาพที่เราเคยเห็นเดินเข้าไปในป่าเข้าไปเรื่อยดูแผนที่ไปเรื่อย พวกข้าราชบรรพาเนี่ยก็เริ่มกังวลใจมันมึดแล้วพระองค์ยังเดินไม่หยุดพระองค์เดินไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้มีชายคนหนึ่งชื่อวาเดงปูเตะอยู่อาศัยกับภรรยาสองคนทำสวนทุเรียนปลูกขนนํำปาดะเลี้ยงหัว พอในหลวงไปถึงบ้านตอนนั้นก็ใกล้ขําเต็มทีประมาณช่วงเวลานว่าเด้งเห็นทหารมาที่บ้านตอนกลางคืนตอนขําก็ไม่กล้าออกมาช่วงนั้นทางภาคใต้ก็ยังไม่สงบเรียบร้อยเหมือนปัจจุบันตำรวจ ทหารกับชาวบ้านยังไม่มีความไว้ใจกันถ้าทหารตำรวจมาตอนกลางคืนว่าเด็งก็ไม่กล้าออกจากบ้านจนตำรวจต้องไปเรียกตำรวจบอกว่ารายเสด็จมารายยเสด็จมาคำว่าราก็ภาษายาวีแบบว่าพระราชาวาเดงก็ออกมามองที่หน้าในหลวง ไม่เชื่อว่าจะเป็นในหลวงเสด็จมาตอนกลางคืนเนี่ยนะมองหน้าในหลวงแล้วก็หยิบธนบัตรแบง์ร้อยขึ้นมาดูที่แบงค์แล้วก็มองที่หน้าในหลวงเออรูปเหมือนในแบงค์ลรูปเหมือนในธนบัตรใช่ถึงจะเชื่อว่าเป็นในหลวงมาจริงๆถึงจะเชื่อว่ารายอมาหามาเยี่ยม ในหลวงก็สนทนากับบาเดงถามเรื่องครองเส้นนี้ไปทางไหนตรงไหนเป็นที่ต่ำที่สูงภูมิประเทศแถวนี้เป็นอย่างไรก็คุยกันบาเดงเ,เป็นคนที่คุยสนุกตอนคุยกันในหลวงเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อนุ่งกางเกง เกงงพายืดทางเกงขากล้วยเนตัวเดียวไม่ใส่เสื้อมาดงว่าเด็ในเป็นชายมีอายุคนมีอายุน่าจะประมาณตอนนั้นน่าจะปะีปีสองห้าสามห้าอายุประมาณเจนะ็ดสิบแต่ยังแข็งแรงดูในรูปเลยยังมีกล้ามเป็นมัดเลยไม่มีพุงอายุมากแต่ยังดูแข็งแรงมากเลยคุยกันในหลวงเนะี่ยไม่ใส่เสื้อ วาเดงเป็นคนคุยสนุกคุยกันในหลวงเนี่ยคุยกันไปหัวเราะกันไปข้าราชกบริพานนะเล่าคุยกันไปหัวเราะกันไปสังเกตุพระองค์มีความสุขมากที่ได้คุยกับว่าเดงเขาเล่าไว้ว่าไม่เคยเห็นในหลวงหัวเราะเสียงดังขนาดนี้มาก่อนคือองค์มีความสุขที่ได้คุยกับว่าเดง ก็คุยกันจนดึกนะองค์ก็จะเดี๋ยวสจะสเสด็จกลับและจะกลับวัดเด่งก็บอกว่าในหลวงมาทั้งทีผมไม่มีอะไรจะให้ในทุเรียนเ <c oughs> พิ่งขายไปได้เงินมาสองหมื่นไอ้เงินนั้นก็เอาไปซื้อเครื่องสูบน้ำไปแล้วตอนนี้ก็มีแต่ทุเรียนอ่อนอยู่ลูกหนึ่ง แล้ววาเดงก็ชี้ไปบนเหนือศีรษะของในหลวงมีทุเรียนอ่อนอยู่ลูกหนึ่งให้หลวงก็หัวเราะขำในหลวงก็แกล้งแกล้งวัดเดงบอกถ้างั้นถวายเครื่องสูบน้าแล้วกันมาเดงบอกได้ผมยินดีถาวายเครื่องสูบน้ําให้พระองค์พระองค์จะนาไปใชใ้เกิดประโยชน์อะไรก็ยินดีถาวายในหลวงก็หัวเรนะาะถวายเครื่องสูบน้าในหลวง ในหลวงก็ตัดว่าวาเดง็งเธอเป็นคนซื่อตรงจริงใจเราขอตั้งเธอให้เป็นพระสหายของเราขอตั้งเธอให้เป็นพระสหายของเราคือความสัมพันธ์ระหว่างในหลวงกับสามัญชนที่ชื่อว่าว่าเด็ง็นมิตรภาพที่สวยงามมาก อีกวันหนึ่งในหลวงก็มาบ้านบาดเดง,เองอีกวันรุ่งขึ้นก็ให้บาดเดงเนี่ยพายเรือทงก็นั่งไปแล้วบาดเดงก็พาในหลวงพายเรือไปดูแหล่งน้ำอันนี้ไปตรงนี้ <c oughs> ถามอะไรบาดเดงรู้หมดแม่น้ําเส้นนี้ไหลไปออกทะเลมีเกาะกี่เกาะอะไรตอนหล,ลังเนี่ยบาดเดงถวายที่ให้กับในหลวงทําเป็นโครงการพระราชดำริธธ บ้านทุ่งเค็ดบ้านทุ่งเค็ดอำเภอสายบุรีจังหวัดนาราธิวาสในหลวงพระองค์ก็ไปทำปรับปรุงทำฝายกันน้ำบ้างทำคลองเป็นปรทานจนมีความเจริญรุ่งเรืองสามารถปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรได้ทั้งปีตอนหลังก็มีไฟฟ้าเข้าไปถึงบ้านของวัดเด้ง มาเด็งก็ซื้อโทรทัศน์มาเครื่องหนึง่งขาบอกว่าเด็กไม่ได้ดูอะไรหรอกดูแต่ข่าวในพระราชาสำนักไม่ได้ดูละครเลยกับเขาหรอกมีโทรทัศน์เอาไว้ดูในหลวงอย่างเดียว้เราเป็นเด็กตอน,นเล็กๆก็จะมีข่าวนะข่าวในพระราชาสำนักช่วงประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีข่าวเกี่ยวกับพระราชาลุกข่าวของในหลวงตเด็ดไปที่ไหนมีพระราชกรณียกิจอะไร นว่าเดงนซื้อโทรทัศน์มาดูข่าวพระราชสำนักอย่างเดียวเพอจบก็ปิดทุกครั้งที่ในหลวงสเสด็จไปที่ทักษิณราชนิเวศพระตำหนักทักษิณราชนิเวศท,ที่ภาคใต้เนี่ยวาเดงก็จะไปเข้าไปเข้าไปเยี่ยมเข้าไปหาในหลวง เอาทุเรียนบ้างเอาถหนุนจำปาดากบ้างผลไม้อะไรที่มีตามฤดูก็เ,เอาไปถวายในหลวงทุกครั้งพทหารพวกคนวงคลักษ์นี่พอเห็นว่าเด็กมารู้เลยต้องให้เข้าเพื่อนในหลวงผู้ไดงไงว่าเป็นเพื่อนในหลวงในหลวงรักมากตอนหลังว่าเด็งก็อายุมากขึ้นนีในหลวงก็รับสั่งว่าเลิกทํางานได้แล้ว พัก่อน,นี้มันสบายแต่ว่าเด้งก็ไม่ยอมมนยังทํางานอยู่จนตอหลังในหลวงทรงรมาประชวมอยู่โรงพยาบาลศรีราชว่าเด้งก็ขึ้นมาเยี่ยมก็เอาขนนเอาทุเรียนมาว่าเด้งมีโอกาสได้ขึ้นไปเยี่ยมถึงในห้องผู้ป่วยเลยถ้าว่าเด้งมาเมื่อไหรนะ่เนี่ยพวกวงคาร์ทหารตำรวจจะเปิดทางให้เต็มที่เพราะเขาคือส,ส,สหาย เขามีตำแหน่งนะพระสหายซึ่งไม่ได้มีพระองค์ไม่ได้เคยให้ใครเป็นพิเศษอย่างนี้นี่นคือในหลวงพระมหากรรษัตริย์ที่เป็นที่รักของเราพระองค์ก็รักมีความสุขที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนประชาชนก็รักท่านเปรียบเหมือนพ่อหลวงพร,พระองค์จากเราไปเราไม่รู้จะทำอะไรให้ท่านได้แล้ว คืออย่างน้อยเราก็ตั้งจิตตั้งใจในการสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลอุทิศให้แก่พระองค์ท่านตอบแทนความดีที่ท่านได้ทําให้เราอย่างหาประมาณไม่ได้มากมายอย่างหาประมาณไม่ได้เราก็เดี๋ยวตั้งใจสวดมนต์กัน